ฟัง แปด ข้อนี้อาจช่วยให้รวยไวที่สุด ข้อ แปด สำคัญมากฟังจนจบนะคะ เนื้อหาอิงจากแนวคิดที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เช่น Think and Grow Rich The Richest Man in Babylon และหลักการทางการเงินสากลทั่วไป สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือพอดแคสต์ชีวิตเงินล้าน วันนี้เรามีบทความดีๆ ที่จะมาแบ่งปันกับคุณทุกคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงิน และอยากรวยอย่างมั่นคงแบบไว หาหะ ฟัง แปด ข้อคิดนี้ให้จบรับรองว่าอาจจะช่วยให้คุณเห็นทางที่ต่างไปจากเดิมค่ะ ข้อที่หนึ่งรวยต้องเริ่มจากความเชื่อในตัวเอง ก่อนอื่นเลยนะคะคุณต้องเชื่อก่อนว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะรวย หลายคนมักคิดว่า คนอย่างฉันจะรวยได้ยังไง แต่จริงๆแล้วความมั่งคั่งเริ่มจากความคิดของเรา ถ้าเราเชื่อว่าทำได้สมองจะเริ่มคิดหาโอกาส และถ้าไม่เชื่อก็จะหยุดอยู่ที่เดิม ลองคิดภาพว่าสมองของเราคือแม่เหล็กมันจะดึงสิ่งที่เราคิดและเชื่อเข้ามาหาเรา ดังนั้นข้อแรกที่อยากให้คุณทำคือ ตั้งใจและบอกตัวเองทุกเช้าว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความสำเร็จ และอย่าลืมบันทึกเป้าหมายนี้ลงในสมุดหรือโทรศัพท์เพื่อเตือนใจค่ะ ข้อที่สองรู้จัก จ่ายให้ตัวเองก่อน ไม่ว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่กฎทองของคนรวย คือการจ่ายให้ตัวเองก่อนอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ คิดง่ายๆว่าเงินที่คุณเก็บไว้คือการลงทุนในตัวเองและอนาคต อย่าใช้เงินทั้งหมดจนหมดแล้วค่อยมานั่งเศร้าใจทีหลัง เพราะคนที่รวยจริงๆ คือคนที่มีเงินเก็บอย่างสม่ำเสมอและเป็นระบบ ตัวอย่างง่ายๆ คือตั้งระบบหักเงินอัตโนมัติทุกเดือนเพื่อเก็บก่อนใช้ ถ้าคุณยังไม่เคยทำลองเริ่มเลยเข้าวันนี้เลย เพราะทุกบาทที่เก็บจะกลายเป็นทุนในวันข้างหน้า ข้อที่สามให้เงินทำงานแทนคุณ เราใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันทุกคน แต่คนรวยจะใช้เวลาและเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด การทำงานหาเงินอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้จัก ลงทุน ให้เงินทำงานแทนเราเช่นลงทุนในหุ้นกองทุนหรืออสังหาริมทรัพย์ อย่ากลัวคำว่า ลงทุน เพราะการลงทุนแบบง่ายๆเริ่มได้ด้วยเงินไม่กี่ร้อยบาท แนะนำให้เริ่มศึกษาขั้นพื้นฐานจากหนังสือฟรีหรือคอร์สออนไลน์ที่น่าเชื่อถือ และค่อยๆลงมือทำ ถ้าคุณยังไม่พร้อมเสี่ยงมากให้เริ่มจากกองทุนรวมหรือฝากประจำที่ให้ดอกเบี้ยดีกว่าธนาคาร ข้อที่สี่ลงทุนกับตัวเองให้มากที่สุด การเรียนรู้ไม่สิ้นสุดและเป็นการลงทุนที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเรียนออนไลน์หรือเข้าร่วมเวิร์กช็อปต่าง หาหะ คนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ คือคนที่รู้จักเติมความรู้ให้ตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เพราะความรู้ทำให้คุณมีเครื่องมือมากขึ้นในการสร้างรายได้ คำแนะนำง่ายๆคือหาเวลาวันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีอ่าน หรือฟังเนื้อหาที่เสริมความรู้เรื่องเงินและการลงทุน เริ่มจากสิ่งเล็กๆ จะทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ข้อที่ ห้า ตั้งเป้าหมายการเงินอย่างชัดเจนและลงมือทำจริง การมีเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง อยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ภายในกี่เดือน หรืออยากมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง เขียนมันลงไป และแบ่งเป้าหมายออกเป็นช่วงสั้นกลางและยาวเพื่อวางแผนได้ดีขึ้น เป้าหมายที่วัดผลได้และมีเวลาชัดเจนจะช่วยให้เรามีแรงผลักดันและไม่หลงทาง อย่าลืมทบทวนเป้าหมายบ่อยๆ และปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ด้วยนะคะ ข้อที่ หก สร้างรายได้หลายทางเพื่อเพิ่มความมั่นคง การมีรายได้ทางเดียวเสี่ยงมาก แต่การมีรายได้หลายทางจะช่วยให้คุณมั่นคงและรวยได้เร็วขึ้น ลองสำรวจความสามารถและความชอบของตัวเอง อาจจะเป็นขายของออนไลน์ทำฟรีแลนซ์หรือทำคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดีย สิ่งสำคัญคือเริ่มจากสิ่งที่ง่ายและใกล้ตัวแล้วพัฒนาขยายไปเรื่อย หาหะ ถ้าใครยังไม่รู้จะเริ่มยังไงลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นขายของที่ชอบ หรือแชร์ความรู้เฉพาะทางในกลุ่มเล็กๆก่อนค่ะ ข้อที่ เจ็ด อยู่ใกล้คนที่มีทัศนคติการเงินดี บอกเลยว่าคนรอบข้างมีอิทธิพลกับเราอย่างมาก ถ้าคุณอยู่กับคนที่คิดบวกเรื่องเงินชอบพูดคุยเรื่องโอกาสและการลงทุนคุณจะได้รับแรงบันดาลใจและความรู้มากขึ้น แต่ถ้าคนรอบข้างบ่นเรื่องเงินหรือกลัวการลงทุนก็อาจทำให้คุณหยุดชะงัก แนะนำให้เข้ากลุ่มหรือ community ที่ส่งเสริมความรู้การเงินและธุรกิจ ไม่ต้องกลัวที่จะเปลี่ยนวงสังคมหรือหาคนที่คิดเหมือนกันค่ะ ข้อที่ แปด เริ่มลงมือทำทันทีไม่ใช่รอให้พร้อม สักวัน คือวันที่ไม่มีจริง คนที่ประสบความสำเร็จเริ่มจากการลงมือทำในวันนี้แม้จะยังไม่พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการเรียนรู้ระหว่างทางจะช่วยให้เราเติบโตและปรับปรุงได้เร็วกว่า ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่นวันนี้จะเก็บเงิน หนึ่งร้อย บาท หรือศึกษาการลงทุน สามสิบ นาที ความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ และนี่คือ แปด ข้อคิดที่อยากให้ทุกคนฟังและนำไปใช้ค่ะ จำไว้ว่าการรวยไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์ แต่มันคือผลลัพธ์ของความคิดที่ถูกต้องและการลงมือทำอย่างตั้งใจ ถ้าคุณเลือกทำตามข้อใดข้อหนึ่งในวันนี้แล้วสม่ำเสมอไปเรื่อย หาหะ ชีวิตการเงินของคุณจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆที่ฟังพอดแคสต์ ชีวิตเงินล้าน ช่องนี้นะคะ ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามแชร์ให้เพื่อนๆและมาเล่าประสบการณ์กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอให้ทุกคนรวยและมีความสุขค่ะ